คุณอรันเนี่ยครับผมคุณวิสิตก็ ทักทายคุณยายไพ่ครับผมคุณยายไพ่สวัสดีคุณวิสิตโลนุนครับผมคุณยายไพ่ก็ อยากให้คุณยายไพ่มีเวลาเด้อคุณคุณยายไพ่คันมีเวลานะคุณไป ทักทายคุณศิริกรครับผมคุณศิริกรสวัสดีครับผม มีแต่ผู้ที่เขาเจ้า ผ่านแล้วนะเขาเจ้าออกมายืนยันตัวตนนะ ถามข่าวถามข้าวกัน ออกมาอัน ตอนไล่สดครับผมคุณเสถียรนะตอนไล่สดนะคุณเสถียรเขามาให้กำลังใจผมเสมอเสมอครับผม ตอนนี้ก็ผ่านแล้วก็ยังมาให้ผมคุณวัฒนา ทักทายคุณสวัยครับผมคุณสวัยสวัสดีคุณวัฒนาครับผมผู้ผู้ติดตามผมก็พยายามติดตามเขาอยู่ บางปีคอยว่านรอบเดียวเองเด้ แต่เขาก็ เฮ็ด งานเนาะคือคือสิมีเวลามาทักทายบ่หลายขอบคุณหลายๆครับวันนี้ได้ออกมา ทักทายขอบคุณหลายๆครับผมคุณบุญเรื่องเฮ็ดงานครับสวัสดีคุณบุญเรื่อง สวัสดีคุณลุงนภาครับผมสวัสดีครับคุณ วิถีทักทายคุณทวีวันครับผมคุณทวีวันสวัสดีคุณอรันเนี่ยครับผมคุณวิสิตก็ ทักทายคุณยายไพ่ครับผมคุณยายไพ่สวัสดีคุณวิสิตโลนุนครับผมคุณยายไพ่ก็ อยากให้คุณยายไพ่ก็แต่ผมก็ติดตามเขาอยู่เรื่อยคือกันล่ะติดตามเขาอยู่เรื่อยแต่มันก็ ติดตามติดติดตามเขาอยู่เรื่อยบัดนี้มันก็ลงอยู่เรื่อยนะ แต่ผู้ติดตามเนี่ย มีขึ้นมีลงอยู่คอยก็เลยยังบ่เข้าใจบางนี้ครับผมแต่ เข้าใจอยู่วิธีติดตามทักทายคุณจันลาครับผมคุณจันลาทักทายคุณลอมดาวลอมดาวลอม ลอมดาวบ่ ภาษาอังกฤษบ่ค่อยคล่องครับผมอ่านเป็นผิดตกก็สิลองเบิ่งสิลองเบิ่งครับผมตอนนี้ผู้ติดตามผม หาไปเรื่อยๆปานนี้มันก็ลดลงนำเรื่อยๆครับผมผมก็เลยยังบ่เข้าใจเอ๊ะเป็นจังได๋หน่อยครับผมเยือนมาช่วยกันหน่อยเร็วมาช่วยกันหน่อย <laughs> เป็นสองเมนก็ยังดีคนลำเยือนเข้าใจให้คำแนะนำเพื่อนดีเขามาบ่เข้าใจว่าเอ๊ะเขาเฮ็ดอีหยังกันเนี่ยคือคือว่าแหละ แต่ วันเพิ่นอยู่ละห้วยบ่ สัมพ่อเพิ่นบ้านหาปลาหาหยังเนาะ ปลาไหลอยู่ใครมักผัดเผ็ดเด้อผัดเผ็ดใส่พริกไทยแน่เห็นตอนค่ำโดยบังเอิญบ่ปกติสิขึ้นตอนเที่ยงเนาะขึ้นตอนค่ำ ขึ้นตอนค่ำอยู่ที่คุณยายไผ่คัน อยู่ที่สุขศรีคุณ สุขศรีศิลป์ครับผมสวัสดีคุณ กนกวันครับผมทักทายเอากันครับผมผมคุณศิริกรสวัสดีคุณอรันหันเสมอสวัสดีค่ะคุณสวัยทักทายคุณจำเนียงครับผม คุณจำเนียงสวัสดีคุณสวัยครับผมคุณชันนกน้อยสวัสดีทุกท่านในห้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณจุฑาลาทักทายคุณคมสันครับผมคุณกบสันก็กันทั้งสี่เลยการทั้งคลิปนะ ทักทายกันมันบ่คักคือการออกมาเปิดบ้านจังซี่ครับผมคุณคมสันทักทายคุณคำเฟื่องครับผมคนแต่ว่าช่วงที่ เอ ไอ ดันมาให้เนี่ย มาหลายอยู่แต่ว่าผู้ติดตามกดหลายบ่ได้เนาะ เพิ่มได้เพิ่มหลายบ่ได้ได้มือหนึ่งเนี่ยเพิ่มเพิ่มหลายบ่ได้เด้แต่ผู้เพื่อนเนี่ยเพิ่มมือหนึ่งก็เพิ่มได้เป็นพันล่ะ แต่ผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มได้การได้ ออกมาไลฟ์สดจังซี่ มันเป็นการเข้าถึง ได้หลายกว่าคุณกับเฟื่องกับผมคุณพัฒนาก็สวัสดีครับผมคุณพัฒนาครับผม ขอบคุณหลายๆครับมาเห็นกันเฮ้ย อ่านมาท่านคุณ สิริกรขอตัวส่งหลานไปโรงเรียนนะครับขอบคุณหลายๆครับผมคุณ วาสนาคุณวาสนาคมสัน ที่เข้ามาทักทายกับผมผมเคยเข้าไปห้องคุณคมสันอยู่ ให้ข้อคิดดีคนบนเรื่องแก้วสวัสดีครับผมคนบนเรื่องแก้วยังไม่ทันได้ไปเห็นงานอยู่บ่เนาะคนบนเรื่องแก้วเพิ่นเฮ็ดงานเยอะก็เลยอันนั้นครับผมคุณกนกวันทักเที่ยวทักทายคุณคำเฟื่องเนี่ย ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นผ่านทั้งคลิปเพิ่นผ่านทั้งเพิ่นผ่านทั้งเรือผ่านทั้งสตรีมครับผมผ่านหมดแล้วล่ะ ที่เวลาจังสิได้กินครับผมคุณ แต่ผมขอเว้ากับคุณยายไฟว่าว่าขั้นสีเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบต่อเนื่องแล้วครับผมคุณกัญญาณัฐก็สวัสดีทักทายคุณลอมดาวครับผม คุณลอมดาวทักทายคุณกัญญาณัฐสวัสดีคุณกัญญาณัฐครับผมคุณนกน้อยก็อ่านคอมเมนต์ก็อ่านได้คล่องแคล่วดีครับผมเพื่อนก็หลายครับผมว่าคือสิบ่โดนนะครับ ก็สิแม่นผ่านแล้วก็บ่จักนำกันพูนข่อยว่าเพราะว่าคุณลำยวน ไลฟ์สดในห้องคุณลำยวนก็อบอุ่นคือกันเด้ บัดนี้ <laughs> ก็ แต่ผมก็ติดตามเขาอยู่เรื่อยคือกันล่ะติดตามเขาอยู่เรื่อยแต่มันก็ ติดตามติดติดตามเขาอยู่เรื่อยบัดนี้มันก็ลงอยู่เรื่อยนะคุณคำเฟื่องก็ทักทายสวัสดีคุณล้อมดาวครับผมคุณคำเฟื่องก็ สวัสดีคุณล้อมดาวคุณล้อมดาวก็สวัสดีคุณคำเฟื่องแต่เฮาเป็นเพื่อนคือกันเข้าใจกันเนาะเข้าไปแล้วก็เม่นไห้เม่นไห้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนบอกมาโดนแล้วคือเสียน่ะที่ แต่ของข่อยบ่คือเครื่อง ถามเครื่องผู้อื่นบ่คือ บ่คือเครื่องข่อยนะเครื่องข่อยเปิดไปส่วนมาก คนบนเรื่องแก้วสวัสดีครับผมคนบนเรื่องแก้วยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่เนาะคนบนเรื่องแก้วเพิ่นเฮ็ดงานเยอะก็เลยอันนั้นครับผมคุณกนกวันทักเที่ยวทักทายกะยามคืนบ่เนาะนึกว่าเข้าแต่ยามยามเว้นครับผมคนบนเรื่องทักทายคนกนกวันครับผมคนกนกวันก็ ทักทายไปแล้วก็ออกไปเลยก็ได้ครับผมไปให้กำลังใจมือเพื่อนนำกัน ไปติดตามบ้านเพื่อนที่กำลังสะสมนะก็ขอโทษขออภัยผมอาศัยจำมาได้เนี่ยอาจจะอาศัยจำมา แต่ให้สะกดตามตัวหนังสือเนี่ยสะกดบ่ถือครับผมเดี๋ยวจะคอยแล้วยังเลี้ยวอยู่ครับผมคือสิผ่านยากอยู่ดอกเลี้ยวคอยส่งมือละคลิปเองคุณคำเฟืองทักทายคุณจุฑารัตน์ครับผมคุณจุฑารัตน์ก็สวัสดีการที่เฮาสิไปอันนั้นต้องบอกกันเรื่องนะจะได้เตรียมการเตรียมอันนั้นหรือเทือนนี่ติดธุระทั้งพุ่นทั้งพี่คันบอกล่วงหน้าเออพอสิอสิล็อกไว้อยู่ คนคนศิริกรตันเจริญครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เข้ามาให้กำลังใจครับผมคนบุญเรื่องทักทายคนกนกวันครับผมบ่ทิมกันกันแล้วบ่พอมือใดก็พอมือหนึ่งล่ะ อย่าว่าเพื่อนก็เก่าเพื่อนละคนหนึ่งคอย พยายามนำหาอยู่นภาคุณลุงนภาสวัสดีคุณคมสันครับผมคุณคมสัน คุณวิถีทักทายคุณลุงนภาคุณลุงนภาสวัสดีคุณ ที่ผ่านแล้วอยู่ครับผมขอบคุณหลายๆครับวันนี้เข้ามาทักทายกันครับผมเข้ามาทักทายสั่นเดียวก็ คลิปก็มา <laughs> ขึ้นอยากน้ำอยู่ครับน้ำลายไหลน้ำก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นคือเพิ่นนะเห็นไปบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะก็ เฮ็ด งานเนาะคือคือสิมีเวลามาทักทายบ่หลายขอบคุณหลายๆครับวันนี้ได้ออกมา ทักทายขอบคุณหลายๆครับผมคนบนเรื่องเฮ็ดงานเขาก็ขอโทษขออภัยผู้อาศัยจำมาได้เนี่ยอาจจะอาศัยจำมา แต่ให้สะกดตามตัวหนังสือเนี่ยสะกดบ่ถือครับผมโอ้เพิ่นเข้าใจดีแล้วครับผมคนลำยวนเพิ่นเข้าใจดีอยู่เสียแต่ว่าท่องเพิ่นที่ไอ้ เพิ่นหยุดดุนะเวลาเพิ่นออกมาพบพ่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องตามเคยแล้วพี่น้อง พอมาเฮ็ดบางนี้ ก็ท่านเห็นอยู่ เปิดบ้านอยู่บนนอกครับผมสมือบ่ค่อยเห็นครับผมคุณลงนภาทักทายคนบนเรื่องครับผมคนบนเรื่อง สวัสดีคุณลงนภาครับผมคนสว่างผมคนศิริกรสวัสดีคุณอรันหันเสมอสวัสดีค่ะคุณสวัยทักทายคุณจำเรียงครับผม คุณจำเรียงสวัสดีคุณสวัยครับผมคุณชายดันเขามาครับผม ดันแต่คนเพื่อนคนใหม่เขามาครับผมทักทายเพื่อนๆในห้องทุกทุกท่านนะคะขอบคุณหลายๆครับผม เขาว่าคันบ่เปิดบ้านก็คือสิบ่ได้พ้อกันน่ะเนาะคุณจันลาครับผมคุณกัญญาณก็ ทักทายคุณคมสันครับผมคุณคนละตามมันตรงไงตรงหน้าก็เอาภาพมานั่นก็ขอบคุณหลายๆครับผมคุณเตเว้ยวันวิเศษ วันวิเศษหรือแก้ววิเศษครับผมคุณกัญญาณก็สวัสดีทักทายคุณลอมดาวครับผม คุณลอมดาวทักทายคุณกัญญาณสวัสดีคุณกัญญาณครับผมคุณ ขายกับข้าวอาหารอีสานครับผมพวกลาบพวกก้อยโอ้เห็นบนเน็ตเราเป็นเป็นตะแซ่บเป็นตะกินเนาะ ที่ผ่านแล้วอยู่ครับผมขอบคุณหลายๆครับวันนี้เข้ามาทักทายกันครับผมเข้ามาทักทายสั่นเดียวก็ คลิปก็มาออกมาให้กำลังใจเฮาครับผมคันผู้ออกมายืนยันตัวตนเนี่ยหยุดบ่อยแมนอยู่คนลำเยือนคันคันคนลำเยือนบ่บ่หยุดบ่อยเนี่ย ผ่านตั้งแต่มาครับผมคุณลุงนภาสวัสดีคุณบุญเรื่องครับผมคุณสุวิวันก็ ทักทายคุณกัญญาณครับผมคุณกัญญาณก็สวัสดีค่ะคุณบุญเรื่องทักทายคุณกนกวันคุณกนกวันก็ละตามมันตรงไงตรงหน้าก็เอาภาพมานั่นก็ขอบคุณหลายๆครับผมคุณเตเว้ยวันวิเศษ วันวิเศษหรือแก้ววิเศษ เอ ไอ ก็เพิ่นก็บ่สนับสนุนเกี่ยวกับการที่อุทกภัยต่างๆเนาะแต่เฮามาถามข่าวถามข่าวให้กำลังใจกันผู้ที่นั่นยนัทคุณกัญญาณัทก็สวัสดีค่ะคุณบุญเรืองทักทายคุณกัญญาณัทครับผมคุณกัญญาณัทก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมคุณบุญเรืองเพิ่นนั่นก็ <coughs> คันป้าฮู้แน่ก็แนะนำมาแน่ครับผมการติดตามเพื่อน ไอการติดตามเพื่อนนั้นเป็นหยัง บางมื้อไทยสมือสิบ่พอมือใดก็พอมือหนึ่งล่ะ ได้ทักทายได้ สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมกันเอาว่าเฮาเป็นหมู่กันดี แต่ของข่อยบ่คือเครื่อง ถามเครื่องผู้อื่นบ่คือ บ่คือเครื่องข่อยนะเครื่องข่อยเปิดไปส่วนมาก ผมคุณวิสิตครับผม วันนี้เขามาให้กำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> วันนี้คนบนเรื่องแก้วสวัสดีครับผมคนบนเรื่องแก้วยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่เนาะ คนบนเรื่องแก้วเพิ่นเฮ็ดงานเยอะก็เลยอันนั้นครับผมคุณกนกวันทักเที่ยวทักทายผมคนบนเรื่องก็ทักทายคุณ สิริกรครับผมคุณสิริกรสวัสดีคุณจำเนียงกัวบรรณาสวัสดีค่ะคุณทวีวันทักทายคุณ สิริกรตันเจริญครับมันก็เอ๊ะข่อยก็เลย